จากการสำรวจและสอบถามครูหลายท่านในโรงเรียนอธิปัญญาวิทยา เรื่องการใช้สื่อการสอนห้องเรียนเสมือน ร่วมกับการเรียนการสอนแบบปกติ ซึ่งการเรียนการสอนแบบปกติที่ใช้ในโรงเรียนก็คือ การใช้สื่อการสอน PowerPoint ในการนำเสนอเนื้อหาของบทเรียน พบว่ามีครูส่วนใหญ่ยังคงใช้สื่อการสอน PowerPoint อยู่ ขณะเดียวกันครูสุชาติซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการ จึงได้เข้าไปสอบถามครูยอดรัก ซึ่งมีความสนิทสนมกันเป็นส่วนตัว โดยครูยอดรักได้กล่าวว่า เหตุผลที่ครูบางท่านยังคงมีการใช้สื่อการสอน PowerPoint อยู่นั้น เพราะการใช้สื่อการสอน PowerPoint นั้นง่าย และใช้สำหรับห้องเรียนทั่วไปในโรงเรียนได้ ซึ่งเป็นการนำเสนอเนื้อหาของบทเรียนแบบซ้ำๆกัน โดยไม่ต้องเสียเวลาในการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาของบทเรียนบ่อย จึงทำให้ไม่ยุ่งยากมากนักสำหรับการสอนนักเรียนที่ต้องสอนเป็นประจำ และครูยอดรักมีความเห็นว่าหากนำห้องเรียนเสมือนมาใช้ร่วมกับการเรียนการสอนแบบปกติ ก็จะเป็นการดี แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นการเพิ่มภาระการสร้างสื่อการสอนให้ครูผู้สอน เพราะว่าต้องศึกษาคู่มือหรือตำราการใช้ห้องเรียนเสมือน ต้องมีการสร้างสื่อการสอนใหม่และเสียเวลาในการค้นหาแหล่งข้อมูลข่าวสาร ตลอดจนความรู้ต่างๆ ที่นำมาใช้ในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่นักเรียน ซึ่งการใช้สื่อการสอน PowerPoint นี้ อย่างน้อยก็สามารถควบคุมนักเรียนไม่ให้ใช้อินเทอร์เน็ต ในระหว่างการเรียนการสอนได้ เพราะเป็นการนำเสนอเนื้อหาบทเรียนบนฉากรับภาพหรือจอรับภาพเพียงอย่างเดียว ซึ่งการเรียนการสอนแบบปกตินี้ใช้สื่อการสอน PowerPoint ที่มีการสร้างเนื้อหาของบทเรียนมาอยู่แล้ว และการใช้สื่อการสอน PowerPoint ก็ไม่ซับซ้อนอะไรมากมาย ครูยอดรักได้กล่าวถึงเรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ต ในการค้นหาข้อมูลข่าวสารความรู้มาให้นักเรียน ซึ่งมีครูหลายท่านก็ไม่ค่อยถนัดการเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตเท่าที่ควร และครูยอดรักก็มีความเห็นเกี่ยวกับการใช้สื่อการสอน PowerPoint นี้ ก็ไม่ต่างกันกับการใช้ห้องเรียนเสมือนมากนัก เพราะอย่างไรแล้วนักเรียนก็ต้องอ่านและทบทวนเนื้อหาบทเรียน จากที่ครูสอนในแต่ละครั้งอยู่ดี ในบางครั้งก็มีการทำแบบฝึกหัดเป็นการตอบคำถามจากในหนังสือแบบเรียน หรือคำถามจากในขณะการสอนในห้องเรียน หากในเวลาสอบนักเรียนก็ต้องอ่านหนังสือจากที่ครูสอน หรือหาตำราคู่มือมาอ่าน ในเรื่องที่ครูสอน ดังนั้นในการเรียนการสอนโดยใช้สื่อการสอน PowerPoint ในห้องเรียนทั่วไปของโรงเรียนก็ดีอยู่แล้ว ดังนั้นครูสุชาติซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการ จึงถามกลับครูยอดรัก ถ้าหากเราสามารถที่จะทำให้นักเรียนนั้นรู้จักการค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ซึ่งสามารถทำให้นักเรียนมีทักษะในความคิดสร้างสรรค์ มีความรู้เป็นของตัวเองจะดีกว่าการให้นักเรียนมานั่งท่องตำรา ที่ครูยอดรักสอนไปทุกวัน ซึ่งจะทำให้นักเรียนไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง ด้วยเหตุนี้ที่ทางโรงเรียนจึงได้นำห้องเรียนเสมือน มาใช้เป็นสื่อการสอนให้นักเรียนได้ใช้ค้นคว้าหาความรู้ ซึ่งหลังจากการสนทนาในครั้งนั้น ทำให้ครูยอดรักได้กลับไปคิดเปรียบเทียบ ถึงผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ระหว่างการใช้สื่อการสอน PowerPoint กับการใช้สื่อการสอนห้องเรียนเสมือน ว่าเป็นอย่างไร ดังนั้นท่านในฐานะที่เป็นนักเทคโนโลยีการศึกษา จะมีวิธีหรือแนวคิดอย่างไร ในการจำแนกลักษณะการใช้สื่อการสอน PowerPoint กับการใช้สื่อการสอนห้องเรียนเสมือน ในการเรียนการสอนของนักเรียน เพื่อให้ครูยอดรักและครูท่านอื่นภายในโรงเรียน มีการยอมรับการใช้ห้องเรียนเสมือน เพื่อเป็นการใช้สื่อการสอน ให้นักเรียนได้รับประโยชน์จากการใช้สื่อการสอนห้องเรียนเสมือน ในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ การแสวงหาความรู้ด้วยตนเองอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ ภารกิจหลัก ให้ท่านศึกษาสถานการณ์ปัญหา นวัตกรรมที่ต้องค้นหาของครูยอดรัก และศึกษาเนื้อหาความรู้ เรื่องลักษณะในการยอมรับนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อนำมาใช้ในการแก้ไขสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้น ภารกิจการเรียนรู้ ข้อที่หนึ่ง ผู้เรียนต้องวิเคราะห์สถานการณ์และนำเนื้อหาการเรียนรู้ มาพัฒนาการเรียนการสอนในการใช้สื่อการสอนกับนักเรียน โดยนำลักษณะในการยอมรับนวัตกรรมทางการศึกษา มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ข้อที่สอง ผู้เรียนต้องเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ของบทเรียน โดยการตั้งคำถาม การตั้งกระทู้ การสะท้อนคิด การสร้างผังมโนทัศน์การนำเสนอโครงสร้างทางปัญญา นักคิดสร้างสรรค์ และทำแบบฝึกหัด